ปริกอยากกินหรือ เรายกให้
ท่านหญิง แกล้งคนหิวบาปนะเพคะ
เราก็หิว ขนมจีบถูกปากเราถึงเพียงนี้ ดูท่าคุณปิ่นลงมือเข้าครัวเองเหมือนเคย
เรื่องนั้นก็ย่อมแน่เหมือนแช่แป้งอยู่แล้วสิเพคะ ท่านหญิงทรงเอาแต่ร่ำเรียนจนเสด็จกลับมืดค่ำทุกวัน ปริกเลยพลอยได้ผลบุญ ได้กินอาหารฝีมือคุณหญิงปิ่นมาตั้งหลายวันแล้วเพคะ
คุณปิ่นไม่งอนเราแย่หรือ
จะเหลือหรือเพคะ คุณหญิงปิ่นบ่นอยู่ทุกวันว่า ท่านหญิงเสด็จกลับมืดค่ำถ้าต้องอยู่รอท่านหญิงกลับมาเสวยเครื่องว่างทุกเย็น เราก็คงจะรอไม่ไหว แบบนี้เพคะ
มิน่า พอกลับมาถึงทีไรก็ไม่ได้เจอคุณปิ่นสักวัน เครื่องว่างก็ไม่ได้กินสักคำ เสร็จปริกหมด เรานอนหิวไส้กิ่วทุกคืนในปริกรู้หรือไม่
ปริกสมควรตายเพคะ
ปริกอย่าตายเลย
เป็นห่วงปริกเหรอเพคะ
เรามีเรื่องต้องไหว้วานปริกสักหน่อย
ปริกว่าแล้ว ขอเพียงท่านหญิงสั่งมาเพียงคำเดียว ต่อให้ปริกต้องบุกน้ำลุยไฟแบกหายเท่าไหร่โอ้ ปริกก็ทำให้ท่านหญิงได้เพคะ
เกิด